ฮัลโหล สวัสดีครับ และในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประกาศผลของผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล นั่นก็คือ Sevagoth Prime นั่นเองนะครับ และใครจะได้รับรางวัล เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับ และนี่ก็เป็นเว็บที่ผมจะเอามาใช้สุ่มผู้โชคดีกันนะครับ ซึ่งผมให้ทุกคนได้พิมพ์ keyword กันเข้ามาแล้ว นั่นก็คือคำว่า Sevagoth นั่นเองนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะมีคนคอมเมนต์คำนี้มากี่คนนะครับ มีคนพิมพ์มาทั้งหมด 51 คอมเมนต์นะผมนะจากคำว่า Sevagoth นะฮะ และผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลคนนั้นก็คือ โน้ต 203 ครับผม โอ้โห คนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตานะฮะแหมพี่โน้ตจูโดของเราเองนะครับผมนะ ก็ยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ และก็ขอให้มาติดต่อรับรางวัลจากใน live สดนะครับผมนะ ภายในเวลา 3 วันนะฮะ ผมก็จะ live ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มขึ้นไปของทุกๆวันนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้านะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรฝากติดตามกันไว้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ปุนๆนะ แวบ